นิดนึงนะคะอ่าวิทยากรท่านที่สองนะคะ ท่านเองจบปริญญาตรีนะคะ วิทยาศาสตร์ชีวภาพกายภาพค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านยังทำงานประจำนะคะ ในตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทยักษ์ใหญ่มหาชนเลยนะคะ ใช้เวลาหลังเลิกงานและเสาร์อาทิตย์ทำธุรกิจนูสกินควบคู่กับงานประจำนะคะ ท่านดำรงตำแหน่ง Presidential Director สาม ปีทำเนียบรายได้สะสมเกิน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พบกับคุณปุณณวิทย์ประติมาประกรณ์นะคะ ขอบสวัสดีค่ะพี่หนึ่งนะคะ ขอเลขหนึ่ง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 นะคะ เป็นการต้อนรับพี่หนึ่งด้วยค่ะ
โอเคครับอรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีขอบคุณ เอ็ม ซี On สุดสวยนะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณมดนะครับผมก็ผมเชื่อว่าทั้ง แปดสิบสี่ ท่านที่อยู่ใน วันนี้นะครับ ก็คือคนที่กำลังโฟกัสกับเป้าหมายในความสำเร็จของธุรกิจนูสกิน ซึ่งผมบอกว่าการมีวินัยกับการที่เราตัดสินใจในเป้าหมายของตัวเราเอง แล้วเราโฟกัสในการที่เราเอาตัวเองมาอยู่ในเวลาที่ณตอนนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังมีความสุขกับสงกรานต์นะครับ สงกรานต์มันมีปีละครั้งนะครับ มีปีละสี่วันแค่นั้น แต่การที่เราอยู่กับนูสกิน เราจะมีวันสงกรานต์ได้ตลอดนะครับ เราจะมีความสุขได้ตลอด ดังนั้นดีใจกับ แปดสิบสี่ ท่านที่อยู่ในวันนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตแบ่งปันในสิ่งที่ อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกัน หลายคนอาจจะกำลังทำงานประจำอยู่ อาจจะมีความรู้สึกว่า แล้วฉันจะสำเร็จได้ไหม ผมและพี่กระรอกเป็นคู่หนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าการที่เรายังทำงานประจำอยู่ แล้วทำมาตั้งแต่สมัยไม่มีออนไลน์ เป็นยุคออฟไลน์นะครับ ใช้เวลาหลังเลิกงานกับวันเสาร์อาทิตย์ คือเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้เราเราได้ในบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการ และเรามองเห็นภาพปลายทางนั้น และผมเชื่อว่าทั้ง แปดสิบสี่ ท่านคงเห็นในสิ่งที่ผมและพี่กระรอกเห็นมา ถึงได้เอาตัวเองมาอยู่ณตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ผมขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึงนะครับผม ครับ ได้ไหมเอ่ย โอเค ฟ้าดินเป็นใจพระเจ้าเป็นเป็นพยานนะครับ เมตตาผมอีกแล้วก็คือสกรีนไปได้นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเป็น Presidential Director สาม ปีทำเนียบรายได้สะสมเกิน ยี่สิบ ล้าน และปีนี้มั่นใจว่า สี่สิบ ล้านแน่นอนนะครับ จากการที่เรายังทำงานประจำอยู่ นะครับ ผมผมยังเหลืออายุงานอีก สี่สิบแปด เดือนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังทำงานประจำนะครับ แล้วเข้ามาทำธุรกิจนูสกิน คุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้ว เพราะว่า สิ่งที่คุณมดพูดไว้เมื่อกี้คือในเรื่องของสินค้าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งคือสินค้ามันต้องดีที่สุดจริงนะครับถ้ามันไม่ดีที่สุดจริงนะครับมันจะไม่เกิดการสั่งซื้อซ้ำและบอกต่อนะครับจริงๆ ในการที่เราเข้ามาทำธุรกิจนูสกินไม่ใช่ว่ามีคนมาชวนปุ๊บหนึ่งก็เข้ามาทำเลยนะครับผู้หญิงสองท่านนี้คุณสราลีผลเกิดและคุณปางสิตานาราอาคารกุลติดตามเรามาเป็นเวลาแปดปีนะครับคุณคิดว่าในการติดตามผู้คนมาเข้าในธุรกิจนูสกินแปดปีเนี่ยคุณมีความยืนหยัดอดทนมากพอเท่ากับทั้งสองท่านนี้ไหมช่วยกดแปดแปดแปดให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับผม มีใครติดตามเพื่อนมาถึงแปดปีแล้วครับที่จะเข้ามาในธุรกิจนูสกินนะครับแต่เมื่อเข้ามาแล้วและเข้ามาเป็น Presidential Director ได้เนี่ยคุณคิดว่ามันคุ้มไหมกับการที่จะติดตามเพราะบางครั้งเนี่ยคุณยอมแพ้ง่ายเกินไปหรือเปล่าในการที่จะติดตามผู้คนหรือการที่คุณจะออกไปคุยกับผู้คนดังนั้นถึงได้บอกว่าธุรกิจนูสกินไม่ใช่ธุรกิจ long ทำแต่เป็นธุรกิจ long term ดังนั้นสิ่งที่คุณมดพูดมาคือเรามีสินค้าที่มันเป็นนวัตกรรมมันเป็นสุดยอดอยู่แล้วนะครับผ่านการวิจัยเรามีศูนย์วิจัยอยู่ที่ Provo Utah และที่เซี่ยงไฮ้ลงทุนแห่งละ สามพัน ล้านเรามีนักวิทยาศาสตร์อยู่ประจำเจ็ดสิบห้าท่านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านที่อยู่กับนูสกินดังนั้นสินค้าที่ออกมาจากนูสกินมันต้องเป็นสินค้าที่สุดยอดอยู่แล้วและยิ่ง สุด อ้าวท่านถัดไปไม่ได้เลยจะไม่เอ่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดติดขัดแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะครับที่ได้ได้เข้ามาเปิดเปิดสมอง นะครับเปิดโลกทัศน์คุณคุณจิเป็นคนเปิดโลกทัศน์ให้ให้พี่กระลอกนะครับส่วนคุณตรินเป็นคนเปิดโลกทัศน์ให้กับผมคือสำหรับผมแล้วเนี่ย เรื่องเงินมันไม่เป็นเป็นเรื่องใหญ่ไม่เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมคิดว่าตราบใดที่ผมยังอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการรายได้หกหลักทุกเดือนอยู่แล้วจนวันเกษียณแล้วเนี่ยผม ผมคิดว่าผมอยู่ได้แล้วแต่คุณตรินได้มาพูดคำพูดประโยคนึงซึ่งอยากจะให้พนักงานประจำฟังไว้นะครับว่าคุณตรินพูดบอกว่าพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอยู่ในองค์กรที่เป็นมหาชนพี่หนึ่งอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ กรรมการผู้จัดการพี่หนึ่งช่วยใครได้บ้าง พี่หนึ่งสามารถยกตำแหน่งของพี่หนึ่งให้ให้กับคนที่พี่หนึ่งเนี่ยคิดว่าเป็นลูกน้องคนสนิทมือขวาได้ไหม คำพูดนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่สะกิดใจเราและทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราได้มาจากการเอาแรงกับเวลาไปแลกมันคือเงินแต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่คือในเรื่องของคุณค่าและจิตวิญญาณคุณตรีนบอกว่าถ้าพี่หนึ่งมาอยู่ในธุรกิจนูสกินและเอาศักยภาพของตัวเองมาพี่หนึ่งจะช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายปรบมือเป็นเลขสองสี่สองให้กับคุณตรีนด้วยครับที่ทำให้คนอย่างผมเข้ามาอยู่ในดินแดนสีฟ้า นะครับได้นะครับผม เพราะไม่งั้นไม่มีทางเข้ามาแน่นอนถ้ามาคุยกับผมเรื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลึกหกระดับชาร์จรายได้ สองหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นสี่พัน แสนสอง สองแสนสี่ ห้าแสนสี่ สองล้านผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจนะครับเพราะทุกวันนี้ที่ทำธุรกิจนูสกินก็ไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งอยู่แล้วเงินเข้าบัญชีพี่กระลอกคนเดียวหมดอยู่แล้วดังนั้นทุกวันนี้ที่ทำธุรกิจนูสกินคือทำด้วยใจล้วนๆทำด้วยความรู้สึกทำด้วยอีกความ inner ทำด้วยความรัก ว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีจริงเพราะผมจบวิทยาศาสตร์การแพทย์เอกเครื่องมือแพทย์ของมหิดลถูกไหมครับไม่ใช่คนโง่ดังนั้นถ้าจะเข้าไปทำอะไรที่ไหนถ้าถ้าจะมาบอกว่ามาอุปโลกสินค้าตัวหนึ่งผลิตที่ลำลูกกาหรือว่ามินบุรีแล้วมาแบบว่าใช้ดารงดาราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นูสกินและและคงไม่สามารถทำให้ผมเข้ามาได้ดังนั้นณวันนี้เนี่ย New Influencer Platform เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องการนะ คือคุณกำลังต้องการในสิ่งที่คุณสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องนะครับมีแต่เพื่อนร่วมงานมีแต่เพื่อนร่วมธุรกิจนะครับมี upline มี downline มี sideline ซึ่ง no cross line ก็คือ sideline เราไม่คุยเรื่องธุรกิจแต่ upline กับ downline เราคุยเรื่องธุรกิจนะครับดังนั้นใช่ครับเกี่ยวกับการแพทย์จริงๆนะครับเพราะว่าผมผมจบวิทยาศาสตร์การแพทย์เอกเครื่องมือแพทย์นะครับดังนั้นสินค้าของเรามีหลายตัวนะครับที่จดเป็นเครื่องมือแพทย์ดังนั้นผมบอกเลยว่าสิ่งที่เรากำลังตามหาคือการที่เราได้มีเวลาเป็นของตัวเองใช่หรือเปล่าหรือเรากำลังเอาเวลาแปดชั่วโมงในแต่ละวันไปแลกกับเงินเพียงน้อยนิดที่มันไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตแบบมีคำว่า freedom ได้อะดังนั้นวันนี้ One Code One World สำหรับธุรกิจนูสกินผมบอกเลยว่าคุณกำลังอยู่ในดินแดนที่คุณกำลังจะไปในในปลายทางที่คุณมองเห็นอยู่ตลอดชีวิตของคุณอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวก็คือคุณต้องมีความมุ่งมั่นมีการโฟกัสนะครับอย่างที่เมื่อช่วงเช้าน้องน้องเอมพูดถึงเรื่องโฟกัสนะครับดังนั้นวันนี้นูสกินเราร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในการที่จะทำระบบต่างๆเพื่อมา support ให้กับพวกเราทุกคนดังนั้นนูสกินอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange นะครับมีความมั่นคงระดับ ห้า เอ หนึ่ง นะครับเทียบเท่า Nike Reebok Microsoft นะครับถูกเรตติ้งโดย Dun and Bradstreet ว่ามีความมั่นคงระดับ ห้า เอ หนึ่ง นะครับดังนั้นเราสามารถทำธุรกิจ Worldwide ได้ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกด้วยโค้ดโค้ดเดียว One Code One World และสิ่งสำคัญคือด้วยแพลตฟอร์มหรือระบบนะครับสินค้าดีอยู่แล้วถ้าคุณได้ระบบได้แพลตฟอร์มที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับเราไม่ว่าจะเป็นระบบของบริษัทที่ทำให้เราขึ้นมาเซล่าเวล่านะครับทุกอย่างทำให้แล้วยิ่งเรามีระบบ โอ ที จี ภายใต้การนำของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของเราคือคุณตรีและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์เนี่ยคุณแค่ ผนวกสองอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะใช้แพลตฟอร์มของบริษัทใช้ระบบการเรียนรู้ของ โอ ที จี ของเราผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีวินัยพอความสำเร็จมันได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ วันนี้คุณคุณต้องตอบต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณจะเป็นคนยุคใหม่ไหมหรือคุณจะพยายามทำตัวเป็นคนยุคเก่า เอ อาร์ อะไรพี่ก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับ รู้แล้วอย่างที่เมื่อเช้านี้น้องเอมพูดรู้แล้วทุกอย่างรู้แล้วไปหมดคุณเป็นคนยุคเก่าแล้วคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่พูดคำว่ารู้แล้วเขามีแต่อยากรู้อะไรก็ตามแต่เขาจะอยากรู้ไว้ก่อนเลยเขาจะถามก่อนเลยอะไรเหรออะไรอะไรอะไร เปลี่ยนตัวเองเป็นคนยุคใหม่ทำตัวเหมือนเป็นคนไม่รู้อะไรเลยแล้วอยากรู้อยู่ตลอดเวลาแล้ววันนี้เนี่ย Nu Skin มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นระบบในการที่จะช่วย support ให้คนทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้เพียงแต่คุณเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในห้องแห่งการเรียนรู้แล้วใช้แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มให้เกิดประโยชน์สูงสุดธุรกิจ Nu Skin มีอยู่สองช่องทางในการที่คุณจะมีรายได้ก็คือการขายสินค้าด้วยตัวคุณเองกับการขยายองค์กร คุณเก่งเรื่องไหนคุณทำเรื่องนั้นก่อนถูกไหมครับคุณเก่งเรื่องขายคุณขายไปเต็มที่เลยแล้วคุณมาพัฒนาเรื่องการขยายองค์กรถ้าคุณเก่งเรื่องการขยายองค์กรคุณขยายองค์กรไปก่อนเลยแล้วคุณค่อยมาพัฒนาเรื่องการขายคุณอย่าเอาอะไรมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างนะครับในธุรกิจ Nu Skin ไม่มีข้อแม้ข้ออ้างครับถ้าคุณมีข้อแม้ข้ออ้างคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จในธุรกิจ Nu Skin เพราะอย่างผมกับพี่กระลอกถ้าจะมีข้อแม้ข้ออ้างผมบอกเลยมันมีข้อแม้ข้ออ้างได้เยอะอ่ะ ไม่มีเวลาเงินเดือนก็เยอะอยู่แล้วสองคนรวมกันก็เจ็ดหลักต่อเดือนแล้วจะหาเอาอะไรลูกก็ไม่มีบ้านก็ไม่ต้องผ่อนรถก็ไม่ต้องผ่อนหนี้บัตรเครดิตก็ไม่ได้เป็น เพราะผมถูกยกเลิกไม่ให้ใช้บัตรเครดิตเมื่อก่อนมีบัตรเครดิตห้าใบเดี๋ยวนี้ภรรยากำหนดไว้เลยว่าพี่หนึ่งใช้แต่เงินสดอย่างเดียวไม่ต้องเป็นคนมีเครดิตแล้วผมไม่ไม่ใช้บัตรเครดิตมาสามปีแล้วดังนั้น ผมรู้สึกว่าวันนี้ธุรกิจ Nu Skin เป็นธุรกิจที่สามารถทำให้เรานะครับ หารายได้ได้ นะครับเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างถ้าสามารถสั่งซื้อบนออนไลน์ได้บนมือถือได้คนจะชอบซื้อกันมากขึ้นนะครับดังนั้นแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่ก็คือ แพลตฟอร์มที่สามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกนะครับห้าสิบประเทศแล้วปีหน้ากำลังจะเปิดที่อินเดียนะครับนั่นคือ Stela และ Wella ดังนั้นสองแอปนี้ทุกคนต้องมีแต่ไม่ใช่ว่ามีไว้เฉยๆเราต้องมีแล้วเราต้องเรียนรู้เราต้องศึกษาเราต้องใช้งานมันนะครับแอปจะดีขนาดไหนก็ตามแต่แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะคุยกับผู้คนในเรื่องของคุณสมบัติหรือความพิเศษของแอปสองแอปนี้ได้ คุณก็ไม่สามารถขยายได้ถูกไหมครับผมถามว่าถ้าเกิดว่าคนทุกคนมีแอปสองแอปนี้เนี่ยมีใครบ้างที่เขาไม่อยากได้ไม่อยากได้แอปที่แบบว่าโอเคเซลฟี่หน้าตัวเองแล้วรู้ว่าปัญหาหน้าตัวเองเป็นอะไรแล้วมันก็แนะนำว่าโอเคควรจะใช้อะไรแล้วก็กดสั่งซื้อได้ในห้าสิบประเทศทั่วโลกสินค้าส่งถึงบ้านเขาคอมมิชชั่นวิ่งมาที่เรา ใครไม่อยากมีแอปแบบนี้บ้างใครไม่อยากมีแอป Stela ที่แบบว่าเป็นหลังบ้านให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ต้องมานั่งกังวลกับหลังบ้านเลยว่าโอเคคอมมิชชั่นจะเข้ายังไงแต้มจะเข้ายังไงแต้มจะขาดไหมแต้มจะหายแต้มจะโดดแต้มจะไปอยู่ที่อื่นไหมเหมือนกับบริษัทอื่น Nu Skin ไม่มีแบบนั้น Nu Skin ตรงไปตรงมาคุณทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากแต่เมื่อคุณมีแอป แล้ว คุณจำเป็นครับที่จะต้องเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เข้าไปใช้ คุณแค่เอาเอาสิ่งที่แอปมันมีเนี่ยนะออกไปพูดคุยกับผู้คนในทุกวันนะคุณก็มีเคสในการที่คุณจะได้คุยกับคนแล้วอะคือการที่จะคุยคุยเรื่องเรื่องความสวยความงามสุขภาพเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีแต่คนอยากจะคุยกับคุณแค่คุณแสดงตัวให้ชัดเจนว่าคุณมีสิ่งที่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับเขาได้มันไม่มีใครที่ไม่มีปัญหาหรอกครับถูกไหมครับหน้าอาจจะสวยแต่ข้างในข้างในเสื้อผ้านะย้วยไปหมดแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ยผมบอกเลยเขาอยากจะคุยกับคุณแต่คุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการไม่ใช่แบบว่ามือสมัครเล่นที่มีแอปที่เป็นแบบว่าแอปที่สุดยอดแต่คุณยังเป็นแค่มือสมัครเล่นนะคุณคุณไม่พัฒนาตัวเองไม่ up level ตัวเองให้เป็นมืออาชีพอ่ะต่อให้คุณมีสุดยอดแอปยังไงเวลาคุณไปคุยกับคน คุณก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ถูกไหมครับเพราะตัวคุณเองก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าโอเคแอปไหนมันใช้อะไรมันใช้ยังไงแล้วมันผลตอบรับมันจะเป็นยังไงความตื่นเต้นในการที่เราจะออกไปคุยเรื่องแอปกับผู้คนเนี่ยถูกไหมครับมันคือสิ่งสำคัญครับเขาเรียกว่า inner คือถ้าเมื่อไหร่คุณมี inner คุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะอย่างที่เขาบอกว่าใช้สินค้าเยอะพูดน้อยอ่ะถูกไหมครับเหมือนกันกับแอป Wella Stela เนี่ยคุณใช้มันเยอะๆออกไปตื่นเต้นกับมันเยอะๆพูดมันเยอะๆนะครับทำเหมือนกับว่าโอเคมันเป็นแอปที่แบบว่าสุดยอดแล้วมันสุดยอดจริงๆไงถ้าฟังก์ชันของ Stela เนี่ยถ้าคุณดูเนี่ยโอเคมันเชื่อมต่อบริหารจัดการมันแชร์ข้อมูลบนโลกโซเชียลได้มันติดตามจัดการทีมงานและรายได้บริหารองค์กรให้คุณอีกเสร็จนะมีแคตตาล็อกสินค้าให้ด้วยคุณว่าแอปแบบนี้ ถ้าเป็นคุณที่คุณจะต้องทำแอปเองคุณคุณจะทำแบบไหนถูกไหมครับล่าสุดมีมีมีบางบริษัทมีเครื่องสแกนหน้าออกมา ของแกงเกินนะแต่แต่ก็ออกทีวีนะดังนั้นในสิ่งที่เรามีแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีภาระค่าเช่าไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีคลังสินค้าไม่ต้องทำบัญชีไม่ต้องทำข้อมูลไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงมีระบบสนับสนุนมีแอปพลิเคชันมีระบบการเรียนรู้ขยายตลาดได้ห้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกถ้าวันนี้คุณยังไม่เอาจริงกับชีวิตในการทำธุรกิจ Nu Skin ผมก็รู้สึกได้ว่า คุณจะอยู่ตรงไหนชีวิตคุณก็ยังเหมือนเดิมดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนว่าวันนี้เราเป็นบริษัทที่มีแอปพลิเคชันที่สุดยอดแล้วคือแอป Wella และแอป Stella ใครยังไม่ได้โหลดโหลดเลยนะครับ register เข้าไปนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับเพราะว่าอะไรของหมดกด Wella นะครับกด Stella ดังนั้นอย่างที่บอกว่า วันนี้ Wella Stella คืออาณาจักรของคุณคุณจะขยายอาณาจักรของคุณไปได้กี่ประเทศมันคือความสามารถของตัวคุณแต่แอปพลิเคชันมันไปได้ทั้งห้าสิบประเทศนะครับไม่ใช่บอกว่าแอปพลิเคชันมันไปได้ห้าสิบประเทศฉันอาณาจักรฉันจะคือห้าสิบประเทศไม่ใช่มันเกิดจากการลงมือทำของคุณ ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากนะครับมีปัญหาปรึกษาโค้ชบรรดาโค้ชที่อยู่ในภาพนี้ทุกคนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหาแล้วมันจะพาคุณไปในทิศทางที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จทุกท่านที่อยู่ในรูปนี้ผ่านมาหมดแล้วดังนั้นคุณมีปัญหาปรึกษากับ upline นะครับถ้าคุณไปปรึกษากับ downline หรือไปปรึกษากับ sideline นะครับมีอยู่ทางเดียวเลยคือคุณไม่มีทางที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ดังนั้นอย่างที่บอกว่า เป็น New Leader เป็น บี อาร์ ขึ้นไปนะครับ เรามีทางเลือกให้คุณสามทางครับในการเข้ามาในธุรกิจ Nu Skin เข้ามาหารายได้เสริมเข้ามาหารายได้หลักทดแทนงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวหรือคุณกำลังเข้ามาหาสิ่งที่จะเป็นมรดกที่จะมอบให้กับลูกหลานของคุณเมื่อวันที่คุณจากไปแล้วนะครับสำหรับผม อีกสี่ปีนะครับในการที่จะเกษียณจากงานประจำผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าผมจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างน้อยอีกร้อยคนนะครับมีเป้าหมายดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโฟกัสกับเป้าหมายนะครับอัมสเตอร์ดัมนะครับในการเป็นขับสี่ห้าห้าในการมีสิบห้า บี อาร์ Frontline ทุกคนทำได้แล้วตั้งเป้าหมายกับตัวเองแล้วบอกตัวเองเสมอว่าในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เช่นกันเพราะเราอยู่ภายใต้ผู้นำที่สุดยอดที่สุดแล้วที่ท่านเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพวกเราไม่มีใครทำให้เราได้มากกว่านี้มากกว่าท่านสองท่านนี้แล้วคือคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะครับสำหรับวันนี้อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีขอบคุณมากครับคุณออน
ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆค่ะ ขอเลขหนึ่ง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 นะคะ เป็นการขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะคะ อ่า ก็จะบอกว่าอย่างที่พี่หนึ่งบอกนะคะ อ่า Wella Stella สองแอปนะคะ สร้างรายได้จากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ แต่ว่าแอปมันทำงานเองไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีการลงมือทำของเรานั่นแหละนะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดรีบโหลดเลยนะคะ โอเค สุดยอดมากๆเลย